สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กินข้าวเช้านำกันจ้า เขาเอิ้นหยังแม่เนี่ย
แกงปลาใส่ผักขม
แกงปลาค่อน้อยใส่ผักขม
ปลาค่อย่าง
แล้วก็เนี่ย
ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือ กินเป็นบ่
ส่วนเมื่อไหร่ปลาค่อย่าง
เจ้าก็อยาก
อยากกินอย่างเดียว
เออ กินอย่างเดียว คือจ่มอยู่เพื่อนเห็นไหม
ปากเอามีไว้ถ่ากินข้าวกับไว้ถ่าเว้า
จ่มดีดีนะ ทั้งผู้ฮ้ายทั้งจ่มดี
ผู้ฮ้ายคือหมา
ถ่ายคลิปเนี่ย ถ่ายคลิปเนี่ย ส่วน
พอกินอย่างสองคัน แซ่บบ่แม่
แซ่บเนาะ ไปตลาดไปพ้อผักขม
แล้วอูปลาลูก อูบ่ได้แล้ว
อูปลาทิวอ่าวอีก
พวกงูกินบ่เป็นติ
พวกงูโง่
อู้ตาย ตาย
อันนี้กับปลาค่อน้อย มุมกลับเลย
โอ้ย มันนึกกลางเหรอ
กลางบ่มี กินในครอบครัวก็บ่ต้องใช้ช้อนกลางก็ได้หรอก
โอ้ย กับพวกผู้ดีเขากับผู้ดี
บ่ได้กินรวมกับผู้อื่น กิน
แต่ว่าเท่าที่เห็นเนาะ บ่เกี่ยวกับใส่ช้อนกลางบ่ช้อนกลางก็ติดโควิดสนั่นอยู่ พวกผู้ดีเพิ่นยังติดโควิดสนั่นอยู่ มึงผู้ดีแล้วอีห่ามึง
พ่อใหญ่เสียงแฮงสดเป็นโตเลย
ใส่ช้อนกลางนู่นนี่นั่น แต่มึงผู้ดีหลาย แล้วพวกมึงติดโควิดบ่ซั่น พวกบ่ใส่ช้อนกลางบ่ติดจักคน แต่บ่ได้อยากให้มันเกิดดอก แต่ว่าฮอนมาตีนู่นนี่นั่นสิแตกอีหยังบ่ สวยหลาย หน้าคือฮวกคืออีอุ่มนี่ เฮ้ย กูสิปล่อยยิ่งกว่าอยู่นะ ว้าย ตัวอะไรอ่ะ
ปลาค่อ มันถืกความฮ้อนก็อ้าปากจ่องป่อง
มันไม่กลางเหรอ
ถ้าตัวใหญ่แน่นก็มีแหละเนาะ
กินหมดกลาง
กลางมันอ่อน แม่แกะปลาโชว์เนี่ย
ผู้นี้เพิ่นผู้ดี เพิ่นบ่ใส่มือ เพิ่นซดเอา ซดฮอดป่น
ผู้ดีมา คือบางนาพวกด่าคนอีสาน หน้าจังซี่ล่ะ พวกด่าพวกอีสาน แล้วมันจะพวกเลิศ
จ่ม จ่มให้หมู่ดี
อ้าว
แซ่บ ซุปเมี่ยงบักเขือก็แซ่บ บ่ได้กินโดนเนาะ
ลูกนี่บ่ ลูกกินบ่เป็น
สมอยากปะ
บ่ หลายอย่าง
คือว่าสิกินแตะเนียนบักเขีย
เขากินอันนี้ค่ะ ว้าย ผักอีหยังอะ
ผักขม ผักนางขม
ว้าย ขมไหม
หวาน
ขมบ่ ก็จะเงินกันเนาะ เอาแม่แกะปลาให้บ้างนะ เจ้าหิวแล้วเร็วๆ
วิธีแกะปลา
พวกแกะบ่เป็น
นี่ แกะกิน
เอาคุยโซอีกคำหนึ่ง